สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกชาว TLMS Studio ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเปิดใช้งาน TPM นะครับ TPM ตัวนี้คือนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยผมจะลงเครื่องนี้นะครับ this PC ครับ Does not meet Windows 11 System Requirement นะครับ ก็คือมันไม่มีพวกนี้นะครับ แต่สำคัญสุดก็คือ TPM ตัวนี้ มันย่อมาจาก Trust Platform Module นะครับ เอาเป็นว่า เครื่องบางเครื่องที่ติดตั้งแล้วมันขึ้นแบบนี้เนี่ยอย่าเพิ่งเสียใจว่ามันจะติดตั้งไม่ได้นะครับ มันอาจจะยังไม่เปิด TPM นะครับ ตัวนี้นะครับ อาจจะยังไม่เปิดเฉยๆนะครับแล้วลองไปเปิดก็อาจจะใช้ได้นะครับ เข้าไปแล้วหาไม่เจอครับหาไม่เจอที่เปิดแสดงว่าไม่มีนะครับ ท่านอย่าไปฝืนหานะครับ ไม่มีก็คือรุ่นเก่านะครับ มันจะไม่ค่อยมี แต่ถ้านะครับ ผมไปอ่านเจอในเว็บของ Microsoft นะครับ เขาตั้ง requirement ไว้เลยว่า คอมพิวเตอร์ที่ รุ่นที่ออกมาตั้งแต่ปี 2016 เป็นต้นมานะครับ ตั้งแต่ 2016 เป็นต้นมา จะมี TPM 2.0 เป็นมาตรฐานเลยนะครับ ต้องมี มันจะมีทุกเครื่องนะครับ ถ้ารุ่นไหนที่ต่ำกว่าปี 2016 ก็คือไม่มีนะครับ คือไม่มีเลยนะครับ แต่ว่าถ้าหากไม่มีก็ไม่ใช่ว่าติดตั้งไม่ได้นะ ผมมีวิธีสอนอยู่ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ข้างล่างก็แล้วกันนะครับสำหรับเครื่องที่ไม่มีนะครับ แต่ถ้าใครคอมที่มีเป็นคอมรุ่นใหม่ซื้อใหม่อยู่แล้ว แต่อยากลงนะครับ มันลงไม่ได้นะครับ มันอาจจะยังไม่เปิด TPM นะครับ 2.0 เนาะ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีเปิดนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่ในโหมดติดตั้งแบบ Clean Install นะครับ คือจะติดตั้งใหม่เลยนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปให้ดูว่ามันไม่ผ่านนะครับ เครื่องนี้รุ่นใหม่นะครับนี่ นะครับ IdeaPad นะครับ Lenovo IdeaPad L340 นะครับ รุ่นใหม่นะครับ แต่ก็ ติดตั้งไม่น่าผ่านนะครับ ลองดูนะ โอเคนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมนะครับ ที่นะครับ Cannot run Windows 11 นะครับ ตอนที่เครื่องมันก็รองรับนะครับ CPU ตัวใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนี่เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ให้ปิดเครื่องก่อน นะครับ มันไม่ผ่านก็ให้ท่านปิดเครื่องนะครับ เมื่อกี้ผมติดตั้งให้ดูมันไม่ผ่านนะครับ ทั้งที่เครื่องก็เป็นรุ่นที่ใหม่อยู่นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ท่านต้องหาคีย์ที่จะเข้า BIOS ให้เจอนะครับ เข้า BIOS เครื่องของท่านนะครับ อย่าง Lenovo ตัวนี้ L340 นี่ครับ นี่รุ่นนี้นะครับ คีย์ที่ใช้เข้า BIOS ก็คือคีย์ F2 นะครับ ถ้าเป็น Lenovo ก็ F2 แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ว่าคีย์ไหนที่ใช้เข้านะครับ แสดงว่าเครื่องนี้ถ้าหากผมอยากเข้า BIOS นะครับ ผมเปิดเครื่องขึ้นมา ผมต้องรีบกดปุ่ม F2 ย้ำๆนะครับตึ๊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 บย้ำไว้นะครับ ต้องขออภัยที่ถ่ายตอนกลางคืนมันมืดนะครับ ผมไม่ค่อยมีเวลานะครับ เข้าให้ดูเลย กดปุ่มเปิดเครื่องครับป้าบเข้ามาแล้วก็รีบ F2 นะครับรุ่นนี้ F2 นะครับของท่านก็ไปดูว่าเข้า BIOS เครื่องท่านรุ่นไหนนี่ครับหน้าตา BIOS จะเป็นประมาณนี้ครับแต่ละรุ่นประมาณคล้ายๆกันนะครับ ถ้าเป็นของ ASUS หรือว่ารุ่นอื่นๆมันก็จะเป็นหน้าจอเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ แต่ละรุ่นจะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ TPM อยู่ตรงไหนครับ Trust Platform Module อยู่ตรงไหนมันอยู่ในหมวด Security นะครับกดลูกศรเลื่อนไปนะครับถ้าเป็นแบบของผมเลยนะกดลูกศรเลื่อนไปทาง นี่ครับลูกศรนี้ครับลูกศรข้างขวานะครับนี่ ซ้ายนะครับซ้ายขวาเห็นไหมมันจะเลื่อนไปเป็นเมนูเห็นไหมครับซ้ายขวานะครับดูนะนี่ครับเป็นลูกศร มาทางขวาหมวด Security ก็ใช้ลูกศรขึ้นลง ขึ้นลงควบคุมการขึ้นการลงของแต่ละอันเห็นไหมครับปั๊บปั๊บเห็นไหมครับ นี่นะครับ อย่างเช่นรุ่นนี้นี่นะครับเห็นไหม Intel Platform Trust Technology นะครับมันอาจจะไม่ใช่เป็น TPM ตรงๆนะครับต้องดูดีๆว่าอะไรที่เป็นคำว่า Trust เป็นแพลตฟอร์มเป็น Trust เป็นเทคโนโลยี ที่เป็นคำว่า Trust อยู่นะครับหรืออาจบางรุ่นอาจจะเป็น TPM หรืออะไร ก็แล้วแต่ที่เป็นประมาณคล้ายๆนี้นะครับแต่ถ้ารุ่นนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับมันกำลังปิดอยู่นะครับ ท่านกดลูกศรเลื่อนลงมาให้ตรงนะครับตรงแล้วทำยังไงนะครับ กด Enter 1 ครั้งนะครับมันจะมี ลูกศรขึ้นลงได้นะครับเห็นไหมครับกดให้เป็นอย่าง Enable นะครับแบบนี้เลยนะครับ หรือมันจะมีคีย์บอร์ดข้างไหนล่ะไหนล่ะอยู่ข้างล่างหรือเปล่านี่โอเค F5 กับ F6 Change Value เห็นไหมครับ F5 กับ F6 Change Value ก็ เราก็แค่เลื่อนลูกศรไปตรงนะครับไปให้มันตรงกับตัวนี้ก็กด F6 หรือ F5 นะครับ F6 ดูเห็นไหมครับมันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็ได้นะครับนี่ ผมเปิดสถานะให้ ทัชนะครับ Intel Trust นะครับเป็น Enable นะครับเปิดใช้งาน มันอาจจะไม่ใช่ TMP โดยตรงนะครับต้องดูดีๆนะบางคนว่าหาไหนนะ TMP นะครับมันจะอยู่ในโหมด Security นะครับอยู่ในหมวดนี้เลยวิธีการเซฟที่ง่ายที่สุดคือกดปุ่ม F10 นะครับผมลองมาหลายรุ่นแล้ว กด F10 ที่คีย์บอร์ดนี่นะครับ F10 ตรงนี้นะครับหาให้เจอ ปั๊บมันจะถามให้ yes นะครับง่ายสุดเลยไม่ต้องมา exit หามันมีเมนูเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นไปเปิดแค่ใน Security เปิด Trust Platform ให้ได้นะครับแล้วก็ ออกกดปุ่ม F10 นะครับมันจะถามแบบนี้กด yes ไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาแผ่น Windows เข้ามาดู หลังจากเปิดตัวนี้แล้วมันจะผ่านไหมเอาเป็นว่าขั้นตอนการลงผมไม่สอนก็แล้วกันนะผมมีคลิปสอนอยู่อันนึงนะครับเดี๋ยวจะลองไปเมื่อกี้มันไม่ผ่านใช่ไหมนะครับ next ไป ปั๊บนะครับ install now จะลองให้ดูหลังจากเปิดแล้วมันเป็นยังไงนะครับ เครื่องไหนที่เปิดไม่ได้ไม่ต้องตกใจนะครับให้ไปเปิด Intel ดูก่อนแต่ถ้าเข้าไปแล้วหาไม่เจอใน BIOS เราทำไงนะครับ แสดงว่าไม่มีครับติดตั้งไม่ได้ด้วยวิธีการนี้ต้องไปทำแบบ ซิกแซกนะครับผมสอนไว้อยู่ I don't have product key ครับ ผมกดหน้านี้เมื่อกี้มันไม่ผ่านนะครับ ดูนะมันจะไปได้ไหม นี่เห็นไหมครับ ได้ทันทีนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็น I accept ก็ติดตั้งถัดไปได้เลย แสดงว่าตัวนั้นแหละครับ TPM 2.0 ขึ้นไปที่เขาว่าเนี่ยมันไม่ใช่ TPM โดยตรงนะ จะเป็น Trust นะครับ Intel Trust Platform นะครับ หรือบางรุ่นก็จะเป็น TPM ตรงๆนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะนะครับ ไปหาเอานะครับในหมวด Security ของ BIOS แต่ละรุ่นนะครับ ปี 2016 นะครับ ขึ้นมานะครับ จะมีนะครับ ผมไปอ่านดูแล้วมันเขียนว่าอย่างนั้นนะ จะมี TPM อัตโนมัติ แต่ว่าอาจจะปิดอยู่นะครับ ก็ไปเปิดเอา แล้วก็คอมที่ต่ำกว่าปี 2016 เป็นต้นไปนะครับ ลงไปนะ 2016 ลงไปนะครับ ไม่ต้องไปหาครับ ไม่มีนะครับ ก็ไปติดตั้งแบบวิธีซิกแซกที่ผมสอนไว้ในช่องนะครับ เอาเป็นว่านะครับ ถ้าหากเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เนาะนะครับ มีอะไรดีๆผมจะสอนนะครับ ถ้ามีเวลานะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ